สวัสดีครับทุกคนผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับโปรเจกต์ก้าวไกล NEXT ไปด้วยกันนะครับ คำถามแรกไม่เอางูเห่าขอผู้แทนที่ซื่อสัตย์ต่อเสียงประชาชนที่เลือกพรรค อันนี้นี่เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเราพยายามที่จะคัดเลือกผู้สมัครมาตลอดระยะเวลากว่าปีครึ่งนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว200กว่าคนมีทั้งการสัมภาษณ์มีทั้งการทำงานมีทั้งการทดลองงานซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้ผู้แทนที่ มีความซื่อสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนผมในฐานะหัวหน้าพรรคตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราต้องมี brand book ของพรรคก้าวไกลที่บอกว่าผู้แทนแบบก้าวไกลเนี่ยจะมีคุณลักษณะมีคุณค่าแบบไหนที่เป็นตัวแทนก็หวังว่าจะทำให้ได้ผู้แทนก้าวไกลที่โดนใจพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับจะก้าวขึ้นเป็นพรรคเบอร์หนึ่งของฝ่ายประชาธิปไตยได้อย่างไรในส่วนตัวแล้วผมก็คงไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรหรอกครับแต่ว่าผมคิดว่าการแข่งขันของเราเนี่ยมันต้องแข่งขันกับตัวเองนะครับแข่งขันกับตัวเองในเมื่อวานว่าสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วเรายังต้องทำให้ดีขึ้นไปอีกสิ่งที่เรายังทำไม่ดีเราต้องยอมรับมันแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีขึ้นแข่งขันเพื่อที่จะให้มีการเค้นประสิทธิภาพของนโยบายของว่าที่ผู้สมัครเพื่อที่จะให้ประชาชน ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากการแข่งขันทางการเมืองนะครับ หลังเปิดก้าวไกล NEXT ไปได้2สัปดาห์กว่าๆผลตอบรับเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าดีมากครับถ้าเป็นในเรื่องของตัวเลขก็น่าจะเป็น500กว่าข้อติชมข้อเสนอแนะแล้วก็ความเห็นที่สามารถที่จะเอามาปฏิบัติทั้งในทันทีแล้วก็การรวมข้อเสนอเพื่อที่จะเอาไปทำในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในการสื่อสารเรื่องการนำเสนอนโยบายหรือการแสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้แทนที่พี่น้องประชาชนอยากเห็นลักษณะเป็นยังไงนะครับก็จะรีบปรับตัวให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ตอบสนองให้เป็นพรรคก้าวไกลอย่างที่ทุกคนอยากเห็นครับกิจกรรมระดมทุนเป็นสิ่งสำคัญอยากเห็นพลังในช่วงอนาคตใหม่กลับมาโอ้อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ยินดีมากๆเลยครับที่ก็คงจะมีทั้งอีเวนต์นะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้แล้วก็มีระบบ iCrowdfunding ในการที่จะระดมทุนเข้ามาใครที่อยากจะมาเป็นแนวร่วมนะครับกับพรรคก้าวไกลก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่ moveforwardparty.org donations ทีมพิธา นายก TikTok <laughs> ก็เป็นคำแนะนำจากหลายคนครับว่าการสื่อสารของเราเนี่ยมันต้องมีทั้งสื่อเก่าสื่อใหม่
รอยแรงได้ป่ะ อ๋อสำเนียงพอได้ไหม หรือยังไม่ได้
ซึ่งมันเป็นการเข้าถึงพี่น้องประชาชนในมุมมองที่เขาอยากเห็นได้รู้จักตัวตนของผมได้รู้จักคุณค่าของผมได้เห็นความคิดของผมได้เห็นนโยบายของผมที่ย่อยออกมาแล้วก็จะพยายามทำออกมาง่ายๆให้การสื่อสารนั้นเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้แล้วก็เข้าใจถึงเจตนารมณ์จริงๆของผมแล้วก็พรรคก้าวไกลครับ ครับแล้วนี่ก็คือทั้งคำถามแล้วก็ข้อเสนอแนะที่มีอยู่ใน next.moveforwardparty.org นะครับในส่วนของแคมเปญก้าวไกล NEXT นะครับส่งกันมาเยอะๆนะครับร่วมกันเขียนอนาคตใหม่ให้กับพรรคก้าวไกลเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งและการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงๆครับก็ผมรออ่านอยู่นะครับ